จักรวรรดิเปอร์เซียเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ทรงพลังที่สุดในช่วงประมาณ550-330ปีก่อนคริสตกาลในช่วงที่มีอำนาจสูงสุดจักรวรรดิเปอร์เซียได้แผ่ขยายอิทธิพลจากเอเชียไมเนอร์หรือบริเวณประเทศอียิปต์และตุรกีในปัจจุบันไปจนถึงเทือกเขาฮินดูกูชในประเทศอินเดียภายในดินแดนอันยิ่งใหญ่แบ่งออกเป็นหลายๆเขตเรียกว่าเซตราพีซึ่งในแต่ละเขตก็จะมีหัวเมืองสำคัญภายใต้าการปกครองของเปอร์เซียตั้งอยู่ หัวเมืองเหล่านี้จะมีเมืองอะไรบ้างและมีความสำคัญอย่างไรติดตามกันได้ใน9เมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิเปอร์เซียครับ 1. นึ่ปาสกดีเมืองใหญ่แห่งแรกของจักรวรรดิเปอร์เซีย หลังจากพระเจ้าไซรัตมหาราชก่อกบฏต่อจักรวัดมีเดียเมื่อประมาณ550ปีก่อนคริสต์กาลพระองค์ก็สถาปนาเปอร์เซียขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ทั้งยังเริ่มก่อสร้างพระราชวังขึ้นในเมืองที่เหมาะสมกับฐานะของกษัตริย์ซึ่งนั่นก็คือเมืองปาสกาดี ทำเลที่ตั้งของเมืองคืออยู่บนที่ราบอันอุดมสมบูรณ์ใกล้แม่น้ำพูนวาส่งผลให้ตลอด30ปีแห่งรัชสมัยของพระองค์เมืองหลวงปาสกดีกลายเป็นศูนย์กลางทางศาสนาของจกักรวรรดิเปอร์เซียและราชวงศ์อาคิเมนิตเมืองปาสกดีมีป้อมปราการอันแข็งแกร่งทางทิศเหนือและมีแลนด์มาร์กสำคัญเป็นสวนสาธารณะหลวงอันงดงามภายในสวนจัดตกแต่งเป็นลวดลายเรขาคณิตและมีทางน้ำช่วยให้ต้นไม้เขียวชะอุ่มอยู่เสมอ ส่วนสิ่งก่อสร้างรอบๆสวนออกแบบมาให้มีรูปทรงเรียบง่ายเพื่อไม่ให้กระทบต่อความสวยงามของพันไม้ภายหลังจากพระเจ้าไซรัสมหาราชสวรรคตเมืองปาสกดีก็กลายเป็นที่ตั้งหลุมฝังศพอันเรียบง่ายแต่โอราของพระองค์ซึ่งเป็นอนุสรสถานอันเป็นที่รักมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศอิหร่านปัจจุบันบริเวณที่ตั้งเมืองโบราณปาสกดีกลายเป็นแหล่งโบราณคดีที่สําคัญของประเทศ 2. เปอร์เซโพลิสอัญมณีแห่งราชวงศ์อาคิเมนิในรัชสมัยของพระเจ้าดาราอิอัสมหาราชพระองค์ต้องการประกาศตัวตนทิ้งร่องรอยไว้ในจักรวรรดิเปอร์เซียจึงเริ่มก่อตั้งเมืองหลวงเปอร์เซโพลิสขึ้นเมื่อประมาณ518ปีก่อนคริสตกาลโดยตั้งอยู่ห่างจากเมืองปาสกดีไปประมาณ50กิโลเมตร เมืองเปอร์เซโพลิสกลายเป็นศูนย์กลางราชวงแห่งใหม่อย่างรวดเร็วมีการสร้างพระราชวังอันยิ่งใหญ่กับห้องโถงแบบฮิปโปสไตล์ฮอลลที่มีเสาหินเรียงรายรับกับหลังคาตามต้นแบบจากอียิปต์ห้องโถงสไตล์นี้ถือเป็นสถานที่แสดงพลังอำนาจและความน่าเกรงขามของพระเจ้าดาริอัสหลังจากพระองค์สวรรคตเมืองเปอร์เซโพลิสยังคงเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวรรดิและเติบโตต่อไป โดยพระเจ้าเซอร์ซิสที่1หรือเซอร์ซิสมหาราชผู้เป็นโอรสได้สร้างพระราชวังของตัวเองขึ้นมาใหม่มีขนาดใหญ่กว่าพระราชวังของบิดาทั้งอย่างสร้างประตูแห่งประชาชาติหรือที่รู้จักกันในชื่อประตูแห่งเซอร์ซิสขึ้นมาด้วยโดยหลังจากสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าเซอร์ซิส กษัตริย์ผู้สืบทอดรุ่นต่อมาอย่างนิยมสร้างอนุสาวรีย์ของตอนเองเพิ่มไว้ในเมืองอีกด้วยแต่ต่อมาราว331ปีก่อนริสจการพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้บุกโจมตีจักรวรรดิดอะคิมินิตและทำลายเมืองเปอร์เซโพลิสลงเสียราบคาบดังนั้นในปัจจุบันจึงเหลือเพียงเศษซากตั้งอยู่ในเมืองชีลัสจังหวัดฟาสของประเทศอิหร่านและยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลกในปี1979งสสซูซา ศูนย์กลางการปกครองของจกักรวรรดิเปอร์เซียสูซาถือเป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในตะวันออกกลางสันนิษฐานว่าก่อตั้งมาตั้งแต่4,200ปีก่อนอรคริสตกาลเดิมเป็นเมืองหลวงของอารยธรรมเอลามัยมานานหลายศตรวรรษและถูกยึดครองมาหลายครั้งจนกระทั่ง540ปีก่อนอรคริสตกาลพระเจ้าไซรัสมหาราชปฐมมกรรษัตริย์แห่งเปอร์เซียได้เข้าปกครองเมืองโบราณแห่งนี้และต่อมาในรัชสมัยของพระเจ้าแคมไบเซตที่2กษัตริย์องค์ถัดมาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นเมืองสูซา นับจากนั้นเมืองสุชาก็เป็นดั่งเมืองหลวงของพระองค์ภายหลังในรัชสมัยของพระเจ้าดาไลอัสมหาราชกษัตริย์องค์ที่4แห่งเปอร์เซียเมืองสูชายังคงได้รับความสําคัญในฐานะสถานที่พักผ่อนของราชวงศ์ที่พระองค์ชื่นชอบมากที่สุดจนสั่งให้ก่อสร้างพระราชวังหลังใหญ่ขึ้นที่นี่โดยเลือกใช้วัสดุดที่ดีที่สุดจากทั่วจกวักรวรรดิเปอร์เซียไม่ว่าจะเป็นอิฐจากบาบิโลนไม้ซีดาจากเลบานอนทองคําจากซาดิส รวมถึงไม้มะเกลืองาช้างและเงินจากอียิปต์และนูเบียในฐานะศูนย์กลางการปกครองพระเจ้าดารยอสัสได้ทําให้เมืองซูซากลายเป็นเมืองที่มีการคมนาคมสัญจรที่ดีด้วยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางหลักบนเส้นทางสายเปอร์เซียอันกว้างใหญ่ที่ทอดยาว1,700ไมล์หรือก,กว่า2,700กิโลเมตรเชื่อมต่อกับเมืองอันห่างไกลของจักรวรรดิท้ายที่สุดอเล็กซานเดอร์มหาราชพิชิตเมืองซูซาได้สําเร็จ แต่ก็ไม่ได้ทำลายเมืองจนราบคาบเหมือนกับเปอร์เซโปลิสสูซาจึงยังคงทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางสำคัญของจักรวรรดิที่ปกครองเปอร์เซียต่อมาเช่นพาเทียและซิลูซิตปัจจุบันพื้นที่เมืองสูซาประกอบไปด้วยแหล่งบรคดี3แห่งครอบคลุมพื้นที่ราว1ตารางกิโลเมตรตั้งอยู่ในพื้นที่ของเมืองซุสในจังหวัดคูเซสถานของประเทศอิราน 4. เอ็กบาตานา ช,ชนะครั้งแรกของจักรวรรดิเปอร์เซียรครั้งที่พระเจ้าไซรัสกบฏต่อจักรวรรดิมีเดียพระองค์ได้อ้างสิทธิเหนือเอ็กบาตาัตนาเมืองหลวงของจักรวรรดิมีเดียด้วยเหตุนี้เอ็กบาตาัตนาจึงกลายมาเป็นหนึ่งในเมืองที่สําคัญที่สุดของจักรวรรดิเปอร์เซียโดยกลายเป็นศูนย์กลางการปกครองที่สําคัญและยังเป็นที่ประทับในฤดูร้อนยอดนิยมของกษัตริย์เปอร์เซียหลายพระองค์อีกด้วย เมืองเอ็กบาตานาตกเป็นของอเล็กซานเดอร์มหาราชราว330ปีก่อนคริสตรกาลและเป็นสถานที่ที่พระองค์สั่งให้รอบสังหารนายพลคนหนึ่งของเขาในข้อหากบฏเช่นเดียวกับเมืองซูซาเอ็กบาตานาได้กลายเป็นหนึ่งในเมืองโบราณไม่กี่แห่งในโลกที่ยังคงดำรงอยู่ในปัจจุบันในชื่อเมืองฮามาดันซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองที่เชื่อกันว่าเก่าแก่ที่สุดของประเทศอิหรา Her ist, ่านห้ซาดิสโรงกระสาบแห่งจักรวรรดิอะเคเมนิด ขณะที่เมืองเอ็กบัตาน้าถูกพิชิตพระเจ้าโครซัสแห่งลิเดียอาณาจักรโบราณในเอเชียไมเนอร์เริ่มรู้สึกไม่สบายใจจึงเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับจักรวรรดิมิเดียแต่ก็ต้องพ่ายแพ้จนล่าถ,ถอยกลับไปยังเมืองซาดิสพระเจ้าไซรัสก็ไล่ตามไปปิดล้อมเมืองไว้ก่อนที่จะยึดเมืองได้สำเร็จาราว546ปีก่อนคริสต์กาล ริดเดียเคยเป็นอนาณาจักรที่มั่งคั่งร่ำรวยทั้งยังเป็นแหล่งอารยธรรมแรกที่เริ่มผลิตเหรียญทองและเงินบริสุทธิ์โดยเฉพาะที่เมืองซาดิสซึ่งเป็นแหล่งผลิตเหรียญกระสับส่งผลให้เมื่อตกมาอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิเปอร์เซียเมืองซาดิสจึงกลายเป็นหนึ่งในเมืองที่สําคัญที่สุดและเป็นเมืองสุดท้ายบนเส้นทางสายเปอร์เซียด้วย ต่อมาในช่วงกรบฏไอโอเนียกองกําลังกรีกได้เผาทําลายเมืองซาดิสพระเจ้าดาราอิอัสจึงตอบโต้ด้วยการปราบปรามเหล่ากบฏและทําลายเมืองเอลิเทรียกับเอเธนส์ของกรีกส่วนเมืองซาดิสนั้นมีการสร้างขึ้นใหม่และยังเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดอะคิมินิตจนกระทั่งยอมจํานวนต่ออเล็กซานเดอร์มหาราชราว334ราปีก่อนคริสต์กาลปัจจุบันเมืองซาดิสกลายเป็นแหล่งบรนดาลใที่ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองซาร์จังหวัดมานิซาของประเทศตุรกี บาบิโลนสัญลักษณ์มหาอำนาจของชาวเปอร์เซียประมาณ539ปีก่อนคริสตกาลพระเจ้าไซรัสเข้าสู่บาบิโลนในฐานะผู้พิชิตอย่างสันติซึ่งการยึดครองบาบิโลนเมืองที่เก่าแก่และสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเมโสโปเตเมียเป็นการตอกย้ำสถานะของเปอร์เซียในฐานะมหาอำนาจที่โดดเด่นในตะวันออกกลางพระเจ้าไซรัสและพระเจ้าดาริอัสต,ต่างก็เคารพในศักดิ์ศรีของชาวบาบิโลน ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงยังสามารถรักษาวัฒนธรรมและประเพณีของตนเอาไว้ได้อีกทั้งเมืองบาบิโลนยังเป็นศูนย์กลางการปกครองที่สําคัญและเป็นเมืองสําหรับศิลปะและการเรียนรู้นอกเหนือจากทางด้านวัฒนธรรมแล้วกษัตริย์เปอร์เซียทั้งสองพระองค์ยังใส่ใจในด้านสถาปัตยกรรมด้วยการอนุมัติโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนฐานะนักบวชของมาดุเทพเจ้าสูงสุดของบาบิโลนและเทพผู้อุปถัมภ์เมือง แต่เมื่อบาบิโลนลุกขึ้นก่อกบฏต่อการปกครองของพระเจ้าเซอร์ซิสที่1พระองค์ก็ลงโทษอย่างรุนแรงด้วยการสั่งทำลายรูปปั้นของเทพมาดุกเมื่ออเล็กซานเดอร์มหาราชพิชิตจักรวรรดิอะคิมินิตเมืองบาบิโลนถือเป็นหนึ่งในใชัยชนะอันทรงคุณค่าที่สุดพระองค์จึงพยายามดูแลไม่ให้เมืองตกอยู่ในอันตรายทําให้บาบิโลนจึงยังเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้โดยที่ตั้งในปัจจุบันจะตั้งอยู่ทางทิศใต้ของกรุงแบกแดดซึ่งก็คือเมืองฮิลาประเทศอิรัก เมมฟิสเมืองหลวงแห่งเปอร์เซียในดินแดนอียิปต์สำหรับการปกครองอียิปต์ของจักรวรรดิเปอร์เซียแบ่งออกเป็น2ช่วงเวลาโดยช่วงแรกเกิดขึ้นประมาณ525ปีก่อนคริสตกาลเมื่อพระเจ้าแคมไบเซสที่2บุกโจมตีอียิปต์เมืองเมมฟิสจึงปเปลี่ยนสถานะมาเป็นเมืองหลวงของเขตปกครองอียิปต์ในราชวชศ์งที่27หรือมณฑลอียิปต์ที่1ของจักรวรรดิเปอร์เซียต่อมาได้เกิดกบฏขึ้นหลายครั้งในอียิปต์ พระเจ้าดาริอัสจึงกำราบกลุ่มผู้พยายามก่อการจลาจนด้วยการหันไปสนับสนุนนักบวชอียิปต้องถิ่นซึ่งพระองค์ใช้วิธีนี้ตลอดรัชสมัยนอกจากนี้พระเจ้าดาริอัสยังเป็นผู้สร้างคลองสุเอซส,สร้างวิหารหลายแห่งสำหรับเทพเจ้าอียิปต์และตราประมวลกฎหมายของอียิปต์ด้วยต่อมาหลังรัชสมัยของพระเจ้าเซอร์กซิสที่หนึ่งอียิปต์ก่อกระบทขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้กษัตริย์แห่งเปอร์เซียยุติปัญหาด้วยการบดขยี้กลุ่มกบฏอย่างไร้ความปราณี และแม้จะใช้ความรุนแรงแตัดสินปัญหาแต่ชาวอียิปต์ก็ไม่ได้เกรงกลัวกษัตริย์เปอร์เซียรุ่นต่อมายังต้องประสบกับความยากลาบากในการปกครองอียิปต์อยู่เสมอราชวงศ์ที่27แห่งอียิปต์ถูกค้นล้มลงราว405ปีก่อนคริสตกาลในรัชสมัยของพระเจ้าอาตาเซอร์ซิสที่2โดยฟาโรเนกทาเนโบที่2ประกาศตั้งตนขึ้นเป็นฟาโรหแทน จากนั้นประมาณ343ปีก่อนคริสตกาลอียิปต์ถูกเปอร์เซียยึดกลับคืนมาได้และสถาปนาเมมฟิสเป็นเมืองหลวงของมณฑลอีกครั้งและนับเป็นจุดเริ่มต้นช่วงที่2ของการปกครองอียิปต์ของเปอร์เซียในฐานะราชวงศ์ที่31ซึ่งเกิดขึ้นเพียงช่วงสั้นๆก่อนที่อียิปต์จะตกไปอยู่ภายใต้การปกครองของอเล็กซานเดอร์ด้วยความเต็มใจราว332ปีก่อนคริสตกาล ปัจจุบันสร้างปรักหักพังของเมืองเมมฟิสอยู่ใกล้กับหมู่บ้านมิดราฮีนาทางตอนใต้ของเมืองกีซ่าประเทศอียิปต์ซึ่งเมืองเมมฟิสสุสานและพิระมิดแห่งกีซ่าขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกในปี1 9 7 9 8. ไทยช่วยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้เปอร์เซียเมื่อครั้งขยายดินแดนจักหวัดเปอร์เซียที่เพิ่งสถาปนาขึ้นมาใหม่ นครรัฐฟินิเซียตามแนวชายฝั่งเลบานอนถูกผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเปอร์เซียอย่างรวดเร็วโดยยึดเมืองไทหนึ่งในเมืองฟินิเซียที่เก่าแก่ที่สุดได้ราว539ปีก่อนคริสตกาลแต่ยังคงอนุญ,ญาตให้รักษาตำแหน่งกษัตริย์เดิมของชาวฟินิเซียเอาไว้ชาวฟินิเซียเป็นชาวเรือที่เก่งกาจและเป็นพ่อค้าที่ประสบความสำเร็จด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงช่วยเปิดโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆให้กับเปอร์เซีย โดยเฉพาะเมืองไทยที่โดดเด่นในเรื่องของการขายสีย้อมผ้าสีม่วงที่ทำจากหอยทากทะเลรวมถึงสินค้าโภกภัณฑ์อื่นๆในขณะเดียวกันเมืองไทยและรัฐฟินิเซียอื่นๆก็นับเป็นพันธมิตรทางทหารที่มีประโยชน์เช่นระหว่างสงครามกรีกเปอร์เซียชาวฟินิเซียได้จัดตั้งกองกำลังทหารเรือจานวนมากขึ้นมาซึ่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพระเจ้าดาริอัสและพระเจ้าเซอร์ซิสที่1 ชาวเมืองไทยเคยตัดสินใจก่อกบฏหลายครั้งตามคำแนะนำของเอเธนส์กับอียิปต์และหลุดออกจากการปกครองของเปอร์เซียได้เพียงแค่10ปีแต่หลังจากนั้นขณะที่เมืองอื่นยอมจำนนต่อพลานุภาพของกองกำลังของเลกซันเดอร์มหาราชเมืองไทยกลับลุกขึ้นต่อต้านซึ่งนำไปสู่การทำลายล้างเมืองราว332ปีก่อนคร,ริสต์กาลปัจจุบันเมืองไทยตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ4ของประเทศ ควบตำแหน่งหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างต่อเนื่องและเพิ่มเข้าในรายการบรดกโลกของยูเนสโกในปี1984 9 etus, มิเลตุสเมืองของกรีกภายใต้จกักรวรรดิเปอร์เซียก่อนการมาถึงของชาวเปอร์เซียเมืองมิเลตุสเคยเป็นอนณานิคมกรีกที่จเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคเอเชียไมยเนอร์หรือตุรกี จะเป็นศูนย์กลางการค้าและการเรียนรู้ต่างๆส่วนสาเหตุที่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของเปอร์เซียก็เนื่องมาจากพระเจ้าโครซัสแห่งลิเดียพ่ายแพ้ทั่วทั้งเอเชียมเนอร์จึงตกอยู่ภายใต้การปกครองของเปอร์เซียโดยเมืองมิเลตุสยังคงเป็นศูนย์กลางการค้าที่สําคัญต่อมาประมาณปี499ปีก่อนคริสตกาลอลิสทากรัสผู้ปกครองแห่งเมืองมิเลตุสได้รับการสนับสนุนจากเอเธนส์กับเอลิเทรียให้ก่อการกบฏต่อการปกครองของเปอร์เซีย แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ไปในยุทธการที่ลาเดประมาณ493ปีก่อนคริสต์กาลพระเจ้าดาริอัสแห่งเปอร์เซียก็สั่งสังหารผู้ชายทุกคนในเมืองมิเลตุสและขายผู้หญิงและเด็กที่รอดชีวิตไปเป็นทาสต่อมาพระเจ้าเซอร์กซิสที่หนึ่งทรงพิชิตกรีกไม่สําเร็จเมืองมิเลตุสจึงได้รับการปลดปล่อยโดยกลุ่มพันธมิตรของกองกําลังกรีกแต่หลังจากสงครามโครินเทียนสิ้นสุดลงมิเลตุสก็กลับมาตกอยู่ภายใต้อํานาจของจักรวรรดิเปอร์เซียอีกครั้ง ก่อนที่เล็กซานเดอร์มหาราชจะเข้ามาปิดล้อมเมืองราว334ปีก่อนคริสต์กาลซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของจักรวรรดิเปอร์เซียในเวลาต่อมาปัจจุบันสร้างประหักพังของเมืองมิเลตุสตั้งอยู่ใกล้กับหมู่บ้านบารัตในจังหวัดไอดินในประเทศตุรกี